สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ช่อง Pimpimchannel เย้
เย้
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map มินิเกมหรรษากัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เก็บเก็บ จึ๊บฆ่าเพื่อน โอเค
อย่า ออกไป
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออ ฆ่าไปแล้ว อ้า
โอ้ โอ้
เอ้ยล้มไปเลย เย้ชนะด้วยมินิเกมต่อไปกิ้งลงมาหุบเขา เอ้ยนี่ฉันเตรียมตัวกิ้งมา โอเคไปแล้วไปแล้ว อุ๊ย โอ้โอ้ยโอ้โอ้ อันนี้ต่อไปโบลิ่งพิฆาต เฮ้ยไปดูดิเพื่อนอยู่ตรงนั้น มาเลยมาเลย
เพื่อนต้องดันโบลิ่งมาแน่เลย เราก็จะต้องหลบ
ใช่ นั่นไงได้มาแล้วหลบได้หลบได้หลบได้
โอ้หิวเฉียด
มาเลยมาเลย
หิวเฉียดใครก็ไม่รู้
อุ๊ยโดนไปแล้วหนึ่งคน
ฮ่ามาเด้แน่จริงก็มาเด้มาเด้
มาดิไม่กลัวหรอก
ฮ่า
เพราะไม่มีวันตายแน่นอน
เราเก่งเราเป็นคนเก่งมากเก่งที่สุดในสามโลก เก่งสุดๆ
ชึบอุ๊ยอุ๊ยเกือบ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
มาสิมาสิมาสิชึบ อุ๊ยโอ้โห
ตายเลยเก่งเราเป็นคนเก่งมากเก่งที่สุดในสามโลกเก่งสุดๆ
เอมา ไปตัดได้ตัดได้ แค่นี้ง่ายๆ
ตัดหญ้าเลยจ้า
โอเค
เที่ยว อยู่ทีมเดียวกันมั้ยเนี่ย
เธออยู่ทีมอะไรอ่ะ
ทีมน้ำเงิน
อุ๊ยฉันอยู่ทีมแดง อุ๊ยเดินช้ามากอ่ะ ชึบชึบชึบ
ใช่เดินช้าสุด
นี่ยังไงทีมเราก็ต้องแบบตัดเยอะสุด อุ๊ยจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว อ้าวทำไมทีมน้ำเงินชนะ
เพราะว่าตัดได้เยอะกว่า
โอ้ โอเคมินิเกมต่อไปส่งเค้กถึงบ้านโอเคเราจะต้องไปส่งเค้กอุ๊ยบ้านที่สามสิบสอง
โอ้บ้านที่ยี่สิบสี่ นี่ไงยี่สิบสามยี่สิบสามอยู่นี่แปลว่ายี่สิบสี่อยู่แถวนี้
นี่ไงฉันเจอยี่สิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่อยู่ไหนอะยี่สิบสี่บ้านของที่ยี่สิบสี่
ไม่บอกหรอก
เฮ้ยี่สิบสี่ยี่สิบสามอยู่ตรงเนี้ย
โอ้เย่ชนะแล้ว
ยี่สิบเอ็ดเอา
นี่ฉันมีดาบด้วย โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อสู้กับ
ฉันฉันก็มีดาบเหมือนกันแหละ
เราจะไปต่อสู้กับผี ข้างล่างหรือเปล่า
โอเคผีผีผีอยู่ข้างบนก็ได้นะไม่ใช่ผีเพราะ ผีก็อยู่ข้างบนได้แล้วก็อยู่ข้างล่างได้ด้วยอยู่ได้ทุกที่อ่ะ
นี่ไงผีไม่กลัวมาดิมาดิ อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ผีป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยผี
มันตีเจ็บมากเลยอะ โอ้ฉันจะตายแล้วฉันเลือดขีดแดงแล้ว ช่วยฉันที
เลือดยังไม่ลดเลย เพราะว่าตีไม่ทันเพื่อนตีหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยฉัน อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ยตีเจ็บจริงด้วยอ่ะ
โอ้ย
อ่าอุ้ยจะตาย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 วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
โอ้ย จะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย
ว้าย
ขอให้เลือดเป็นสีเขียวก่อน
อืมตาย
โอ้ยสีเขียวแล้ว มาสิ มาสิอุ้ยฉันตีผีได้ตัวหนึ่ง อ่ะอุ้ยจะตายแล้ว
มันก็แค่กล้าหาญ
ว้าย โอ้ตายพอดีเลยคือมาตายตอนที่มันแบบเหลือสองวิฉันเป็นคนที่โชคดีนะเพราะฉะนั้นฉันก็ต้องโชคดี
ว้า ย เย้
อุ้ย ว้าย เฮ้ยนี่ระวังระวังขีดนั้น
น่ากลัว น่ากลัว
โอ้โอ้
น่ากลัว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 แม่จ๋า
โอ้
แม่จ๋า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางนี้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 
เอ้ย ข้างบนข้างบน โอ้โอ้โอ้ จะตายแล้ว
ไปกันไปกันไปตรงไหนก็ได้
อ้าว
จะตกแล้วว้ายฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคโอเคโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 นี่วัยรุ่นวัยรุ่น
เราจะต้องโอ้ยฉันจะต้องเป็นคนที่โชคดี
วัยรุ่น
อุ้ยอันนี้ยากจริง
อุ้ย แม่แม่แม่
เมื่อไหร่จะหมดเวลา
แม่
โอ้ย จะตกแล้ว เย้
ยี่สิบบาท
เห็นป่ะได้โชค เห็นป่ะโชคดีจริงด้วย สงครามไดเป่าผมง่ายๆเชื่อดิฉันไม่ตายแน่รอบเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
ขอให้จริงแล้วกันนะ
โอเค
อือหือ
คุณจะได้รับไดเป่าผม
ไม่ขอไปซ่อนก่อนได้ปะ
โอ๊ะเฮ้ยซ่อนดีกว่า
อยู่ในนี้ก็แหละไม่ตายหรอก ปี ปีวปีวเป่าเพื่อนกระเด็น
อุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนเกือบ
ปีวปีวอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไม่งั้นเราไม่รอด ปี
อุ๊ยโดนโดนกระเด็นเลย
ว ปีวว้ายกระเด็น
มาสิ เอ๊ะเล็งไม่โดนเลยอะ
แม่จ๋า ว้าย
ว้าย
เจอฉันแน่
กลัวกลัวกลัว
โอ้ย ให้ เอา
โอ้เย่เรารอดแล้ว เพดานบท โอ้ อันนี้ฉันแบบ เชี่ยวชาญมาก ง่ายมาก
หรอ
ใช่ จะเลื่อนลงมาทับ โอ้ ไม่กลัว นั่นไงทาง โอ้ ไปกันไปกัน ตามเพื่อนไป
เฮ้ยตรงไหนเป็นรูเราไปก่อนเลยฮิปไม่ต้องตามเพื่อน
โอเค อุ๊ย รอดแล้ว
เอา ง่ายจังเลย
ง่ายอ่ะ สร้างสรรค์อย่างสมบูรณ์แบบ โอ้เอ๊ะ แบบโรงเรียน ภาพตัวอย่างจะขึ้นมาแล้ว มา ฉันพร้อมแล้ว
เหลืองเขียวฟ้า
อ๋อ ชึบ
แดง
มาแค่นี้ฉันทำได้อยู่แล้ว
เขียว
ง่าย นี่ ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็สีฟ้า ไป ใส่สีฟ้าลงไป เนี่ย โอเค อุ๊ย หมดแล้ว
เอ๊ะเฮ
โห มีคนชนะแค่คนเดียว และก็ไม่ใช่เรา อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นแข่งเรือ ใช่ปะ เอาแล้วฉันอยู่ไหนอะ
อือฮึวิ่งอยู่ตรงกลางเลยอะ
ไป เตรียมตัวแล้ว สองหนึ่ง
เต็มตัวเดินเลยเนี่ย
เอ้ย ทำไม อุ๊ย ฉลาม นี่ไง
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ง่ายจะตายไป
อุ๊ย เล่นไม่เป็น
ฟ้ากับแดงโอเคกดฟ้าแดง
อันนี้ดาว
ฟ้าแดงแดง
ดาว โอเค อุ๊ย ถูก ไป เรือก็จะเริ่มไวขึ้น มา
อ่า
อุ๊ย เขียว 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 เขียวแดง โอเค ถูกต้อง ตอนแรกเล่นไม่เป็นตอนนี้เล่นเป็นแล้วนะ
เย่ อือฮึ
เขียวเขียว
จำ จำ
เขียว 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 น้ำเงิน อุ๊ย อุ๊ย เธอจะถึงแล้วว่ะ
เย่
ดาว ดาว อุ๊ย มันเริ่มไวขึ้น
แดง
โอเค ฉันจำได้แหละ อ้าว
เอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
โอ้ บรรเลงตามจังหวะ แล้วเราอยู่ไหนอะ
อ๋อมันให้เรากด หรือเปล่าใช่ปะ
ไม่รู้
อ๋อให้เรากดตามเมื่อกี้มันมีอะไรมามั่ง
อ๋อ อ้าว คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว วิมันไวมากอ่ะ โโอ้ยเดี๋ยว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 นี่มันไวมันไวมาก สติเริ่มหายไปแล้ว มันยากจริงทุกคน กดทุกสีไปเลย
กดมันพร้อมกันไปเลยหลายอัน
เออ ตอนนี้คืองง อันนี้คือมันต้องใช้สติดีมาก
แต่เราไม่มีสติไง
<laughs> ใช่
เพราะว่าได้สองร้อย
ได้ร้อยสี่สิบห้า โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เฮ้ย มีคนแขนขาด สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็สำหรับคนที่อยากเล่นกับเรานะคะ สามารถแอดมาได้เลยนะ เพราะว่าเรามีสองรหัสนะคะ บ๊ายบายค่ะ